안녕하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโยเคกิโรนะคะ เมื่อวานขอโทษที่ไม่ได้อัดคลิปพอดีดู YouTube แล้วก็ ง่วงแล้วเราก็หลับไปเราก็ตื่นมาว่าจะอัดคลิปเราก็ลืม ก็เพิ่งมาอัดคลิปเวลาตี 1นะ แป๊บนึงนะ เราไปเจอแบบนี้มาไม่รู้มันคือแบบอะไร แล้วมันมีแบบไอ้นี่บ้านเด็กกำพร้าเราก็แบบเดี๋ยวค่อยเล่นละกันเล่นทีละแบบไปก่อน ไม่ใช่เล่นดิอัดคลิปทีละแบบไปก่อน แบบนี้ ล่าสุดสุด25คนนะ แล้วเราก็ไปดูในแบบกันเลย อันนี้4คนนะอันนี้1 2 3 4 5 6ถ้าคิดว่านี่น่าจะ chapter 1มั้งฝั่งนู้นน่า chapter 2แหละ อันนี้น่าจะ chapter 1อันนี้น่าจะ chapter 2แหละ ใช่ ถ้ามันมี2ฝั่งน่าจะ chapter 1 chapter 2อะไรประมาณนี้ เอาตัวนาจามาให้ซะนะตัวนาจามันวิ่งไว เหมือนเรา คืนที่1อู้ภาพสวยอ่ะ เหมือนเราเป็นเหมือนแบบ รถ ทัวร์ปะรถเมล์อะไรอย่างงี้ปะ รถเมล์อะไรอย่างงี้ปะพวกรถเมล์รถปออย่างงี้ปะ601เอ้ย602ดิ อะไรอะ พวกรถเมล์ปะ เนี่ยใช่เลย โบซีโบซีสวัสดีค่ะ อ่าฮะ ยินดียินดีต้อนรับสู่การแข่งขันอ๋อฮะเรื่องการขับรถของคุณ ไม่รู้ว่าผมขับรถดีหรือเปล่านะบอส เฮ้ย ไม่ได้นั่งรถเมล์แบบอย่างเงี้ยมานานเลยนะรถเมล์แบบลักษณะอย่างงี้นะคือ ไม่ได้นั่งมานานมาก เนี่ยรถเมล์ละรถเมล์แบบเนี้ยไม่ได้นั่งมานานมาก คิดถึงรถเมล์แบบนี้เลยอะคือคิดถึงการขึ้นรถเมล์แบบนี้เลยอะ เดี๋ยวนี้เวลาไปไอคอนสยามหรือไปไหนอะไม่ได้นั่ง คิด ขับรถ โอเค โอเค รับ โอเค แตะ หรือแตะ คลิก หรือแตะอ่าฮะเพื่อควบคุมรถบัส เฮ้ย มีเสียงแต่เปล่า อยากรู้ ว้ายมีเสียงแต่อะ ว้าย เออ ไม่นะคุณพี่ ผมขอขยับรถก่อน รถติดอะไรอะ ว้าย พี่ โอ้ตกใจหมดเลยพี่ เด้อ อะไรพี่ โอ้ยโห แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคุณพี่แป๊บนึงนะพี่ ขับรถภาษาอะไรวะ โอ้โหไม่เห็นรถเขามาหรือไงวะโอ้โห ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขับนิ่มๆพี่ พยายามจะขับลงข้างทางอยู่นี่แหละ จึ๊บ เดี๋ยวขอเช็คผู้โดยสารก่อนนะมีทหารหนึ่งคน แล้วนักท่องเที่ยวที่มีกล้องถ้าใครหายไปนี่นะ ผิดนะคะ
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับ กราบขอบคุณ
ต้องให้ลุกก่อนใช่ไหมพี่
พรุ่งนี้สอนรามยังแสดงอยู่ณตรงนี้
แป๊บนึงนะ
เป็นน้อง เจ้าค่ะ เทพประธานขนมคนหนุ่ม องค์เทพราชเป็นพี่ มีหน้าที่ ดูแล ต่างร่วมพ่อ ร่วมแม่ ต่างดูแล โอบอุ้ม ได้ปกครอง พื้นแผ่น แห่งเมืองเส รภูมิ
นี่คือเสียงร้องจากเรียกนกวิ่งจากบ้านสามบ่อ เรียกพี่ชายน้องเบลและน้องบอล
ชิดได้หน่อยครับชิดได้หน่อยครับปักเกตครับปักเกตครับพี่ปักเกตครับพี่ปักเกตปักเกต
เทพฤทธิ์
<laughs> ทำเป็นเหมือนรถเมล์บ้านเราไม่ได้
ก็เฝ้า
รถเมล์จากประเทศฮัลโหล
แต่คิดไม่แน่ กลัวตกอยู่เป็น ผู้แพ้ อยู่ ทุกแง
ขออภัยกับอาการกระตุกนะ
่ มุม องค์เทพราช
กูจะลงข้างทางอยู่นั่นแหละ
รัก เราน้อย คิดแล้วคอยประท้วง นึกอยากจะครอง
โอ้ย
เมืองหลวง มันทำให
ขออภัยกับอาการกระตุกนะ
้สวงร้อนลุก
โอ้พ่อคุณ ไม่ดังมั้งปีนี้ไม่ยังไม่เข้าข้างเลย
เป็น character เขาไปแล้ว
เหรอ ปีนี้ไม่ดีแน่วะเฮ้ย
ยีด
เหรอ
อันตัวเรา
ยีด
ขุนพิเรน ผู้จัดเจน ในสำนัก องค์เทพฤทธิ์ ทรงรัก
ใครอะ
คอยพิทักษ์ ควบคุม ทรงไว้เนื้อ
ไหนอะ
เชื่อใจ
ปิดแม่งแล้ว
ให้อยู่ใกล้ อยู่ชิด พระองค์นั้นมี กรรมสิทธิ์ ที่ จะคิด ขยุม
อะไรอะ
เราในนามณรงค์ศักดิ์ เป็นคน
อ๋อเขาลง
หลักเกณฑ์ รักเทพประทานอยากจะเห็น ให้เขาเป็นกษัตริย์
ขอตรวจสอบก่อน
ไม่ชอบองค์
ไม่อยากอยู่ข้างล่างนานครับพี่
เราเฝ้า แต่คิดเกเร
อ๋อส่งผู้โดยสาร คืนแรกไม่มีอะไรหรอก มันจะหลอนๆน่าจะคืนที่สองคืนที่สามมั้ง ไว้ขับรถดีๆสิพี่มันถึงตัวเราอะถ้าขับรถดีๆ มีบางคนบอกว่า เส้นทางที่เรามาเนี่ย มีผี ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ พี่ถนนที่ทางนี้มีผีมีจริงหรือเปล่าพี่ จะมีที่ไหนล่ะโอ้ย เขาเรื่องไปเรื่องหลอกกันทั้งนั้นเอาเหรอพี่เอาเหรอ อัดคลิปอยู่ ขอไปกับเสียงด้วยนะ ทุกคนเห็นดูเหมือนว่าที่เราขับผ่านมาไม่มีบ้านแต่ละหลังน่าจะ ผีแหละ แต่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าคืนไหนแหละ ผีสัว
สมบัติ องค์เทพฤทธิ์
ผีสัวเมื่อกี้ขออภัยกับเสียงด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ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  แป๊บนึงนะ
ก็มี อยู่ทั่ว คุณนางชั่ว ก็ชม เจริญสุขเถิดทุกคน วันนี้ ที่เรียกเข้าเฝ้าเพียบพร้อมกันหน้าท้องพระโรงหลวง มีเรื่องจะปรึกษาหารือ พี่ขอบใจ น้องของพี่เทพฤทธิ์ที่มาตรงต่อเวลา พระเจ้าค่ะ ท่านน้องท่านเทพประธาน ท่านหลานหลวงดวงพร แล้วหมู่เอามาเสนาน้อยใหญ่
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ท่านน้าณรงค์ศักดิ์
subscribe
ขุนพิเรน
ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไปแล้วล่ะ
และเจ้าสีเผือก
บา
เนื่องด้วย
ย